แนวคิดในการจัดทำ pivot table นะคะ เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดกลุ่มข้อมูล ต้องเป็นบัญชีที่มีรายการเคลื่อนไหว และมีจำนวนเงินหรือข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ และเป็นบัญชีที่มีการจับคู่เคลียร์หรือหักล้าง หรือเป็นบัญชีที่มีการบันทึกรับและนำส่งนะคะ หรือเป็นบัญชีที่มีการบันทึกขอเบิกเงินและขอจ่ายเงิน อาทิเช่น บัญชีเงินสดในมือ บัญชีเงินฝากธนาคารในงบประมาณ นอกงบประมาณ ลูกหนี้เงินยืมในและนอกงบประมาณนะคะ บัญชีใบสำคัญค้างจ่าย เจ้าหนี้บุคคลภายนอก และเบิกเกินส่งคืนค่ะ เราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำ pivot table บัญชีเงินสดในมืองวดที่ 7 ถึงงวดที่ 9 นะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปเรียกบัญชีแยกประเภทเงินสดในมืองวดที่ 7 ถึงงวดที่ 9 จากระบบ New GF Thai นะคะ โดยให้เซฟเป็นไฟล์ Excel ค่ะ หลังจากนั้นแทรกคอลัมน์หลังจำนวนเงินนะคะ โดยใส่หัวคอลัมน์ว่า ABS ใส่สูตรเท่ากับ ABS วงเล็บเปิด นำเมาส์ไปคลิกช่องจำนวนเงินแล้วกด Enter ค่ะ Copy สูตรลงมาทั้งหมดนะคะ จำนวนเงินที่ติดลบอยู่เมื่อเราใส่สูตร ABS แล้วจะแปลงเป็นไม่ติดลบนะคะ นำเมาส์ไปวางตรงข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งในชีตนะคะ จากนั้นไปที่แทรกค่ะ Pivot Table ตกลง หลังจากนั้นนะคะนำ PK มาไว้ป้ายคอลัมน์ นำจำนวนเงินมาไว้ที่ค่า นำ ABS ไว้ป้ายชื่อแถวค่ะ จะเห็นได้ว่าผลรวมทั้งหมดมีทั้งเท่ากับ 0 และไม่เท่ากับ 0 นะคะ ช่องผลรวมช่องสุดท้ายให้เปลี่ยนเป็นตัวเลขค่ะ ดับเบิลคลิกช่องผลรวมทั้งหมดที่เท่ากับ 0 นะคะ ด้านในจะประกอบด้วย RB คือการบันทึกรับเงินฝากคลัง R2 คือการบันทึกนำส่งเงินฝากคลัง แสดงว่าส่วนราชการมีการบันทึกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะคะ มีการจับคู่เคลียร์เป็น0แล้วค่ะ จากนั้นไปคลิกช่องที่มีผลต่างนะคะ ด้านในจะมีเพียงการบันทึกนำส่งหรือการบันทึกรับเงินเพียงขาเดียวนะคะ ให้ส่วนราชการตรวจสอบหาสาเหตุของผลต่างนั้นค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำ pivot table พิเศษนะคะ ใช้เฉพาะบัญชีลูกหนี้เงินยืมในงบประมาณและนอกงบประมาณค่ะ ยกตัวอย่างบัญชีลูกหนี้เงินยืมในงบประมาณงวดที่ 7 ถึงงวดที่ 9 นะคะ โดยเรียกบัญชีแยกประเภทจากระบบ New GF ไทยนะคะ โดยเซฟเป็นไฟล์ Excel ค่ะ หลังจากนั้นลบคอลัมน์ว่างออก เหลือคอลัมน์ว่างไว้ 1 คอลัมน์ค่ะ คลิกคลุมข้อมูลทั่วไปนะคะ สังเกตจากมุมด้านซ้ายที่เป็นสีเขียวค่ะ แปลงให้เป็นตัวเลขทั้งหมดค่ะ นำเมาส์มาวางคลิกคลุมช่องการอ้างอิง ไปที่ข้อมูล ไปที่ข้อความเป็นคอลัมน์ ไปความกว้างคงที่ คลิกถัดไปค่ะ จากนั้นใช้เมาส์คลิกแบ่งข้อมูลที่ต้องการโดยแบ่งแยกข้อมูล 2 หลักท้ายของปีคศและบรรทัดรายการที่ 002 ออกค่ะ คลิกถัดไป คลิกเสร็จสิ้น คลิกตกลง ลบคอลัมน์ที่เป็นตัวเลข P6 ออกค่ะ จะได้คอลัมน์การอ้างอิงใหม่ค่ะ Copy เลขเอกสารของประเภท K1 คือเลข 36 นะคะ มาแทนที่ช่องการอ้างอิงใหม่คือเลข 5 ค่ะ ก๊อปวางทุกบรรทัดรายการเลยนะคะที่เป็น K1 ค่ะ ลบบรรทัดรายการสุดท้ายออกค่ะ คือผลรวมของเขาเราไม่ใช้นะคะ จะได้ช่องการอ้างอิงใหม่ค่ะ จากนั้นนำเมาส์มาวางช่องข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งค่ะ ไปที่แทรก pivot table คลิกตกลงค่ะ นำ PK มาไว้ป้ายชื่อคอลัมน์ นำจำนวนเงินมาไว้ที่ค่า การอ้างอิงใหม่มาไว้ที่แถวค่ะ ดับเบิลคลิกผลรวมเท่ากับ 0 นะคะ ด้านในจะประกอบไปด้วยประเภทเอกสาร K1 คือการบันทึกขอเบิกเงินยืมในงบประมาณนะคะ G1 คือการบันทึกล้างลูกหนี้เงินยืมในงบประมาณ BE คือการบันทึกล้างลูกหนี้ส่วนที่เหลือกรณีมีเงินสดคืนนะคะ ลองคลิกที่มีผลต่างดูบ้างนะคะ มีแต่ประเภทเอกสาร G1 นะคะ แสดงว่ามีการบันทึกขอเบิกเงินยืมตั้งแต่เดือนมีนาแล้วมาล้างลูกหนี้เดือนเมษาค่ะ เราไปดูยอดผลต่างอีกหนึ่งรายการนะคะ ยอด 17,700 คือการบันทึกขอเบิกเงินยืมประเภทเอกสาร K1 เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 65 นะคะ แสดงว่ายังไม่มีการล้างลูกหนี้ค่ะ ผลต่างทั้งสิ้น 9,450 นะคะ ไปเทียบกับงบทดลองงวดที่ 7 ถึงงวดที่ 9 ยอดยกมาเท่ากับ 8,250 ยอดยกไปเท่ากับ 17,700 นะคะ ให้เราทำการเทียบยอดนะคะ โดยนำยอดยกมา 8,250 นะคะ บวกกับยอดผลรวมทั้งหมดนะคะ จะต้องได้เท่ากับยอดยกไปค่ะ เท่ากับยอดยกไปเลย 11,700 แสดงว่ารายการเคลื่อนไหวของเราถูกต้องค่ะ การทำ vlookup บัญชีเงินฝากคลังโดยเทียบบัญชีแยกประเภทเงินฝากคลังกับรายการเคลื่อนไหวเงินฝากคลัง ทำไมเราถึงต้องทำ vlookup เพราะว่าง่ายต่อการใช้งาน ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย ไปที่บัญชีแยกประเภทเงินฝากคลังนะคะ ที่เรียกจากระบบ NewGF ไทย โดยเซฟเป็นไฟล์ Excel แล้วค่ะ ให้จัดข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ห้ามมีคอลัมน์ว่าง แถวว่างเลยค่ะ เอาเฉพาะข้อมูลเน้นๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะไปเรียกรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลังนะคะ โดยเซฟเป็นไฟล์ Excel จัดไฟล์ให้เรียบร้อย โดยลบคอลัมน์และแถวที่ไม่มีข้อมูลออกนะคะ เหลือไว้เฉพาะข้อมูลที่สำคัญค่ะ ไปที่ช่องคงเหลือโดยใส่สูตรช่องเดบิตลบด้วยช่องเครดิต Copy สูตรลงมาทุกบรรทัดเลยนะคะ หลังจากนั้นไปช่อง vlookup นะคะ ใส่สูตร vlookup วงเล็บเปิด นำเมาส์ไปวางช่องเลขที่เอกสาร ใส่คอมมา จากนั้นไปที่ชีตแยกประเภทเงินฝากคลัง นำเมาส์วางคลุมตั้งแต่คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ M ช่องจำนวนเงินอยู่ช่องที่ 13 นะคะ จากนั้นนำเมาส์ไปวางช่องสูตรด้านบน ใส่คอมมา ใส่ 13 ใส่คอมมา ใส่ 0 วงเล็บปิด กด Enter ค่ะ เราจะได้ผลลัพธ์ที่ปรากฏในช่อง vlookup แล้วนะคะ Copy สูตรลงมาทุกบรรทัดรายการเลยค่ะ ในช่องผลต่างเราจะนำช่องคงเหลือลบด้วยช่อง vlookup ผลต่างเท่ากับ 0 แสดงว่ารายการเคลื่อนไหวเงินฝากคลังถูกต้องครบถ้วนตรงกับ GL เงินฝากคลังค่ะ หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง มีเบอร์ติดต่อทั้งหมด 3 เบอร์ ขอบคุณค่ะ